กระต่ายพรรณนิภาขอบคุณครูไพบูลย์มอบรถในฝัน BMW ป้ายแดง ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ คู่สร้างคู่สมจริงๆสำหรับนักร้องสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภา กับสามีนักแต่งเพลงครูไพบูลย์แสงเดือน หลังจับมือผ่านมรสุมดราม่ามานับไม่ถ้วน ล่าสุดทางด้านภรรยาสาวลงภาพโชว์รถหรูป้ายแดงที่สามีมอบให้เป็นของขวัญ โดยกระต่ายลงภาพคู่สามียืนหน้ารถ BMW ป้ายแดง พร้อมแคปชั่นว่า ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคน ขอบพระคุณกรีนนี่ดีที ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ และผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจคอย support นะคะ และที่สำคัญขอขอบพระคุณคู่ชีวิตของฉัน ที่มอบของขวัญอันมีค่าชิ้นนี้ให้นะคะ รถในฝันฉัน แซด โฟร์ ซึ่งแฟนคลับเข้ามายินดีใต้ภาพต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รถสวยมากจ้าในเอนเตอร์เทน สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ